พวกเราโยกเข้าไปโยก โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังโยกโยก
เฟรดดี้
เฟรดดี้เป็นไรขึ้นเด้อ
เฮ้ยเฟรดดี้
เฟรดดี้เอาไปนอนกับพื้นซะแล้ว
Already, I am
มันเกิดอะไรกันขึ้นกับฉันเนี่ยทำไมฉัน
ปากแล้วไอ้เวน
Am I
แล้วเอ็งเข้ามาในท้องกูได้ไง ถึงเวลาเออเว้ยแบบเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะฉันมองสุดหล่อเทเองมอนเตอร์เป็นไงที่โพสต์มาเลยโอ้โหโอ้วิเว้ยมึงโง่เนาะบอกมันอยู่นี่เออทีโพส
ฉันจะ
น่ารำคาญเลยแล้วเฟรดดี้มาอย่างนี้ฉันบอกแล้วฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฟรดดี้จัดการพวกนี้ทีมันน่ารำคาญเลยอะให้นี่คดีมันคือปืนอะไรเฟรดดี้ลองดู
เดี๋ยว ไปเออ
เออเออเอออุ้ยเอ้ยใช่ไหมเฟรดดี้เปลี่ยนร่างนี่ไงอุ้ยเฟรดดี้เปลี่ยนร่างนี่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 
เออหยุดเดี๋ยวนี้ น่ารำคาญเว้ยไอ้ชิก้า โอ้แฝงของกูมาสีแขกไปซะฮิฮิฮิไปละไปละ Is it a Mario
อะไรโอ้ยตาฉันตาฉันตาฉัน
Hello ไอเด็กเปร
สวัสดีมอนตี้เอาถังขยะไป
โอ้ยเอ๊ะถังขยะเป็นไงพลังถังขยะปาถังขยะไปนะถังขยะปาถังขยะแล้วฉันเลยตก
ขยะ
โอ้ my god
เอ้ยเองเคยตกไหมฉันก็เคยตกเหมือนกันนะ
ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นคุณหมอแล้วได้กำลังตรวจ test ดีวะช่วยด้วยช่วยด้วยจะเป็นปิตาเฮ้ยขอตาหน่อย
แดง
You know, guys, one thing that I have noticed is that
ทุกคนครับ ผมปากหายแล้วทำไงดีทุกคนผมปากหายปากแล้ว
everything will be alright.
ว้ายเสียงไม่
ขาหายขาจังไง
เองเป็นไรเปล่า
ฉันคือ เออจำชื่อตัวเองไม่ได้ แต่ฉันไปสู้กันละเฮ้ยไอเด็กเปรตตายซะสนุกจริงๆเลยเรื่องในคอมเมนต์ของคนอื่นเออใครอะ
เห็นไหม
เอ็งใครอะ